น่าพร้อมยังกระดิกเลย
อะไรครับเนี่ย
Hi
เฮ้ย
Hi ซี อี โอ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สามารถพูดคุยกันได้นะ ไม่ใช่แค่กดอีโมจิรูปหัวใจมานะครับ
วันนี้
สมมติ
วันนี้เราจะไม่ได้เป็นธีมคุยเราจะเป็นธีมแบบว่ามาโชว์ฟิลเตอร์
เงา เงาเงา
เอาโชว์เตอร์
โชว์เรื่อยๆ
เหมือนกันนะครับ คนฝั่งนี้ก็เงาเหมือนกันนะครับ
หัวใจ
มีแต่อีโมจิ
ทำไมทุกคนส่งแต่อีโมจิมาไม่เข้าใจ เขาบอกเขาบอกว่ายักยักคิ้ว
เขาเขา
อ๋อ
จ้องหน้าให้นั่งจ้องหน้าอย่างเงี้ย
เอายักคิ้ว
อ๋อไหนเป็นไงคิวดิอ้าวไม่มีคิว
อ่า
รักหู
<laughs> สักหนึ่งหมัดไหมสักหนึ่งแมตช์ไหมพี่
อะไรไหนเรียกคิวดิ
สักสักหนึ่งแมตช์นี่คือกับพี่อั๋น
กับพี่อะ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ วันนี้เราจะมาไลฟ์
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีหนึ่งแมตช์ที่สำคัญนะครับระหว่างอนุบอนุบอดีเจนะครับเออ
อันนี้ดีเจกับอันจังนะ
อันจังจะขึ้นสังเวียนกันนะฮะ
ฉันส่งหลินไปต่อยแทน
สวัสดีครับ โอ้ my god แล้วมีแต่คนส่งอีโมจิมาแล้วจะคุยยังไงวะ
ข้าม
เขาถามว่าอยู่ไหนอ่ะ อยู่
ไม่เรา
ไม่บอกครับ
ในใจเสมอ
วันนี้เรามีถ่ายงาน
วันนี้เราไปถ่ายงานครับ อยู่ที่อ่าในใจฮะ
ที่ไหนที่หนึ่ง
ดาวอังคาร
สัมภาษณ์แมกกาซีน
ถ่าย
สัมภาษณ์คู่กับ
ถ่ายพรีเวดดิ้งแต่งงานเหรอคะ ใช่ครับใช่
ใช่แล้ว
ใช่ครับวันนี้โทนผมโทนดำเขาโทนขาวครับ เป็นพรีเวดดิ้งที่ไม่เข้ากันเลยฮะ
ใช่ ออฟไวท์ไง
เอาไปไป วันนี้มาทำอะไรกันครับ มาดูทุกคนส่งอีโมจิมา
รอดู ต้องรอดูต้องรอดู
ต้องรอดูครับ รอติดตามนะครับ
เขาบอกว่าอะไรนะ
เฮ็ดอย่างอยู่
Can't wait for Saturday you can wait
เออเขารอวันเสาร์ไม่ไหวแล้ว
ข้ามไปเลยครับ
ใครเอาแข่งกันดีกว่าใครกระดิกหูเกินยี่สิบครั้งก่อนกัน
นั่ง
ห้าสี่สามสอง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอ้ย
เอาเลยพร้อมนำอยู่ใกล้แล้ว
เอาเดี๋ยวพับลงมาดิ
สิบสองสามสิบสี่ สิบห้า เร็วๆเบนซ์สิบสองแล้ว
พี่เป็นบังผมอะ
โอ้ย
เฮ้ยพร้อมสิบเก้าแล้วเร็ว
เนี่ยเกินแล้วเนี่ยเกินแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่ขึ้นอ่ะยี่สิบอ่ะครบแล้ว
โอ้ ไม่ได้เท่าไหร่เนี่ย
เบนซ์ได้สิบสี่
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
พี่เบนซ์ อะไรอะขอเคล็ดแล้วมั้ง
อันนี้เป็นการฝึก
เขา เขาคอ
บริหารคอบริหารคอ
คือทุกคนส่งแต่อีโมจิมา ไม่เข้าใจอ่ะ เราส่งคืนก็ได้ทั้งนั้น มึนหัวไหมครับ ไม่ครับไม่มึนครับ เดี๋ยว
เตรียมเปลี่ยนชุดแล้วมั้ง
จะมีชุดแล้วป่ะมาทุกคนครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำ
ไม่ต้อง มันไปเปลี่ยนชุดปะ ไป
เดี๋ยวผมจะถอดทุกอย่างให้ทุกคนดู ครับก็เอาไว้เจอกันนะครับในวัน Saturday นะครับวันเสาร์
ไม่ต้องเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูตาม story แล้วกัน
ใช่วันเสาร์นะครับ ก็
ไม่ไม่เดี๋ยววันนี้ก่อนวันนี้ให้ดูตาม story ก่อนที่มาถ่ายงาน
เอาวันนี้ดูตาม story นะครับ ส่วนวันเสาร์ก็
เอาเอาวันเสาร์อย่าเพิ่งพรุ่งนี้มีถ่ายงานอีกอย่าเพิ่งวันเสาร์สิพรุ่งนี้ก็มีถ่ายงานทำไมรีบร้อนจัง
เอาละ เอาละ รีบร้อนเหรอ
พรุ่งนี้ก็มีถ่ายงานอีก
พรุ่ง พรุ่งนี้นะครับมีเอา
ไป